สวัสดีครับ Shock Shop ครับผมนะฮะวันนี้จะมาแนะนำนะครับนาฬิกานะครับอีกหนึ่งรุ่นนะฮะมารีวิวนะครับให้ได้ชมกันนะครับก็คือ Casio นะฮะ Edifice นะครับรุ่นนะครับ EFV-C100L-1A นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้เนี่ยลูกค้าถามเข้ามาค่อนข้างเยอะนะฮะก็คือมีการคือมันไม่ได้หวือหวาหรอกไม่ได้ขายแบบทีเดียวเป็น10 20 ตัวนะฮะแต่ว่าก็มีการตั้งแต่ออกมาก็ขายออกได้เรื่อยๆเรื่อยๆก็คือขายของเขาอยู่ตลอดนะครับเพราะว่าฟังก์ชันการใช้งานแล้วก็วัสดุอะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างน่าสนใจนะฮะเดี๋ยวยังไงก่อนไปชมคลิปนะครับผมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกดติดตามช่องไว้ด้วยถ้าเป็นไม่ได้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยก็ดีนะครับเอาละเดี๋ยวไปชมกันเลยนะฮะเดี๋ยวนี่คือตัวนาฬิกานะครับแล้วก็นี่คือตัวกล่องของเจ้า C100 ตัวนี้ นะครับ 400L นะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ย เมื่อก่อนนะฮะราคาที่ออกมาใหม่ๆค่อนข้างสูง นะครับก็เรียกได้ว่าเฉียดเฉียด 5,000 6,000 เลยแหละแต่ตอนนี้ไม่ถึง 3,000 บาทละอันนี้ต้องหาดูนะราคาแต่ละร้านเนี่ยไม่เท่ากันนะครับเช็คราคาที่ร้านผมก็ได้กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะนี่คือกล่องของเขานะฮะจะเป็นลักษณะแบบกล่อง Edifice ทั่วไปนะครับนี่คือกล่อง base กล่องพื้นฐานของ Edifice เลยที่เราจะเห็นกันแบบจนชินตาคือกล่องลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ตัวนาฬิกาฮะเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันว่าเป็นยังไงบ้างนะครับก็อย่างที่เห็นเลยว่าตัวเรือนนะครับตัวเรือนเขาเนี่ยจะเป็นสแตนเลสนะฮะตรงนี้มีความพิเศษอยู่นิดนึงตรงที่ว่าเขาเคลือบด้วยอลูมิเนียมด้วยนะฮะผมไม่รู้เหตุผลนะว่ามันคงทนกว่าสแตนเลสที่ พวกที่ใช้อยู่แล้วยังไงนะครับแต่เพียงแต่ว่าเขาเขียนมาว่ามันเคลือบด้วยอลูมิเนียมนะครับเคลือบด้วยอลูมิเนียมนะซึ่งผมรู้สึกว่ามันมีความหนักหน่อยนะครับอาจจะเป็นเพราะตัวเครื่องหนาด้วยไหมอันนี้ไม่แน่ใจแต่ว่าผมบอกเป็นข้อมูลว่าอันนี้เป็นสแตนเลสแล้วก็เคลือบด้วยอลูมิเนียมอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวสายเนี่ยจะเป็นสายหนังแท้นะครับสายหนังแท้ก็จะเป็นลักษณะของการเดินด้ายสีแดงแบบนี้เท่นะ พอสายที่เป็นสีดำเนี่ยแล้วก็เดินด้ายสีแดงเงี้ยอันนี้คือเท่ผู้ชายเรารู้ดูออกเลยว่าโอ้โห เวลาเราขับรถสปอร์ตเนี่ยเราต้องการแบบ เบาะดำนะ stitching ด้ายสีแดงโอ้โหดูสปอร์ตดูเท่มากอันเนี้ยผมโอเคผมยกนิ้วให้นี่ถือว่าชอบนะครับดีมากนะฮะแต่ว่าตัวสายนะครับเวลากดลงไปหรือว่าเวลาที่จะใส่บนข้อมือเนี่ยอันนี้คือผมลองใส่ดูแล้ว ลองใช้งานดูแล้วประมาณ 2-3 วันเนี่ยจะมี รอยพับนิดหน่อยเนี่ยนะครับก็รู้สึกว่ามันมีความแข็งหน่อยมันมีความหนืดหน่อยอาจจะต้องใส่ไปสักระยะหนึ่งถึงจะทำให้แบบเราชินกับลักษณะของสายที่มีความแข็งในระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ถึงขั้นว่ารำคาญนะฮะในกรณีที่เราซื้อไปเป็นเรือนใหม่เนี่ยตัวสายเนี่ยมันก็จะแข็งเป็นเรื่องปกติของสายหนังทั่วไปแต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะรู้สึกว่ามันแข็งหน่อยกว่ารุ่นอื่นๆหน่อยเท่านั้นเองนะครับเท่านั้นเองเลยแต่ว่ามันเทียบกันไม่ได้หรอกกับความหล่อนะเราเลือกนาฬิกาเลยเราใส่เพราะความหล่อนะยุคนี้นะเราไม่ได้ต้องการดูเวลานะดูเวลาเนี่ยเราดูในมือถือก็ได้นะฮะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆตัวนี้เป็นสายหนังแท้นะครับสายหนังแท้นะครับเนี่ยสายหนังแท้นะครับ buckle นะฮะหรือว่าตรงเข็มขัดเขาเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของสีเงินสแตนเลสเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวเรือนสแตนเลสนะ แล้วก็ตรง bezel นะครับด้านบนเนี่ยก็ลักษณะแบบนี้หมุนไม่ได้นะครับจะเป็นสีดำ ตรงนี้จะให้ความแบบเงาเงาหน่อยนะฮะมีความเงาหน่อยแล้วก็ฝาด้านหลังครับ stainless steel เหมือนกันนะครับก็จะเขียนรายละเอียดต่างๆเอาไว้แล้วก็ เขียนบอกเอาไว้ว่าปุ่มตรงนี้เนี่ยเป็นปุ่มอะไรบ้างนะฮะเนี่ยจะมีทั้งหมด4ตำแหน่ง4ปุ่มด้วยกันนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะฮะจะเป็นโลโก้ของ Edifice มาให้นะครับแล้วก็ ตรง buckle ตรงนี้จะเขียนว่า stainless steel นะครับสวยงามฮะใส่แล้วก็ ค่อนข้างสวยงามเลยทีเดียวนี่นะฮะก็จะเขียนมาว่าเป็นสายหนังแท้นะครับสายหนังแท้นะ หนังวัวหนังแกะอะไรนี่ผมไม่แน่ใจ <laughs> อันนี้ไม่รู้ไม่ได้รู้รายละเอียดลึกขนาดนั้นแต่ว่าไม่แน่ใจว่าใช้หนังอะไรนะครับแต่ว่าเป็นหนังแท้แล้วกันนะครับดูด้านข้างกันบ้างนะฮะก็สำหรับด้านข้างเนี่ยจะมีความเงานะครับเงามากๆนะฮะแต่ว่าด้วยความเงาแบบเนี้ยถ้าเกิดว่า มันเงาไปเลยทั้ง3ชั้น3 layer ที่ใส่มาเนี่ยถ้าเกิดว่าด้านบนมันเงาด้วยผมว่าไม่สวย แต่ทีนี้เนี่ยเขาก็ใส่ให้มาเป็นสีดำนะฮะเพื่อให้มันตัดกับสีแดงมันเลยดูแบบดูสปอร์ตดูลงตัวนะเนี่ยสังเกตว่าในหน้าปัดเนี่ยนะฮะตรงช่องวินาทีต่างๆเนี่ยนะฮะจะเป็นสีแดงนะครับเพื่อให้เข้ากับสายเนี่ยเห็นไหม สายสีดำนะครับแล้วก็เดินด้ายแดงเนี่ยโอ้โหสวยมากสวยสวยมากสวยมากถือว่า ค่อนข้างลงตัวครับอีกอย่างใน Edifice รุ่นนี้นะฮะต่างจากรุ่นอื่นๆนอกจากเรื่องของฝาด้านหลังนะครับแล้วก็วัสดุนิดหน่อยแล้วเนี่ยก็อยู่ในเรื่องของการทำงานของเขาตัวนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะของอนาล็อกนะฮะบวกกับดิจิตอลนะครับก็คือคล้ายๆกับ G-Shock แหละการเล่นการใช้งานต่างๆถ้าคนเคยใช้ G-Shock มาจะใช้งานตัวนี้นะไม่ยากนะฮะไม่ยากเลยนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าคนที่ใช้ไม่เป็นแล้วจะใช้ไม่ได้นะมันไม่มีใครเป็นมาตั้งแต่เกิดนะครับเราก็ ใช้ได้ไม่ยากครับอันนี้ไม่ยากไม่ยากก็จะสังเกตว่ามันจะไม่มีเข็มวินาทีมาให้เพราะว่าลักษณะของ อนาล็อกดิจิตอลแบบนี้เนี่ยทาง Casio เนี่ยเขาจะไม่ค่อยใส่เข็มวินาทีมาให้เพราะว่ามองว่ามันคงไม่จำเป็นนะฮะ เนี่ยเขาก็จะใส่เป็นเข็มชั่วโมงแล้วก็เข็มนาทีมาให้แล้วก็พรายน้ำแบบแท่งใหญ่ๆมาให้เลยเดี๋ยวตอนนี้เราจะไปดูท้ายคลิปนะครับนี่คือปุ่มตำแหน่งด้านซ้ายนะครับปุ่มตำแหน่งด้านขวาก็จะเห็นว่าเป็นลักษณะเงาหมดเลยนะครับแต่พอตัดมาเป็นฝาหลังเนี่ยก็จะเป็นลักษณะการขัดแบบด้านก็จะเป็นสแตนเลสเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็สายเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้จะเปลี่ยนเป็นสายเหล็กก็ได้จะเปลี่ยนเป็นสายนาโต้สายอะไรต่างๆได้ทั้งหมดนะครับเพียงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยตรงคอสายเนี่ยต้องประมาณ22มิลลิเมตรก็คือต้องเท่ากันกับ ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยตรงนี้เขาเนี่ยตัวคอเนี่ยนะฮะต้องเท่ากันกับตรงนี้ถึงจะเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นรุ่นนี้ก็คือถ้าเกิดว่าใส่ไปนานๆแล้วเราสายเกิดเสียสายเกิดขาดหรือว่าเราเบื่อเราอยากเปลี่ยนขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ง่ายๆนะฮะให้ช่างเปลี่ยนให้ก็ได้นะครับ5นาทีก็เสร็จละนะครับนี่เลยสวยงามฮะสวยงามสวยงาม แต่ถามว่าอะไหล่รุ่นนี้แท้ๆเนี่ยมีไหมเอาตรงมันคงมีแหละแต่ว่า มันหายากหน่อยนะครับ มันจะหายากหน่อยหรือว่าถ้าสั่งเนี่ยมันก็คงใช้เวลาประมาณ 30-60 วันนะถึงจะได้นะครับ ถ้าจะเอาของแท้นะ แต่ว่าถ้าไม่ซีเรียสก็ไปหาสายทั่วไปที่ใส่กันได้เปลี่ยนก็ได้ถ้าเบื่อนะครับอ่ะทีนี้เราจะไปดูฟังก์ชันเด่นๆที่เขาให้มานะครับตัวนี้เนี่ยเขาให้แบตเตอรี่ที่ใช้งานได้ถึง 10 ปีนะครับ แบตเตอรี่ใช้งาน 10 ปีนะครับคุณลองคิดดูว่าอะไรจะไปก่อนระหว่างตัวเครื่องกับสายนะฮะแน่นอนว่าต้องเป็นสาย 100% เพราะว่าเราใส่ผู้ชายเนาะมันต้องสมบุกสมบันหน่อยนะฮะเนี่ยแบตเตอรี่ 10 ปีนะฮะหน้าปัดเนี่ยตัวนี้เนี่ยเป็น กระจก mineral glass นะครับก็ธรรมดาทั่วไปอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่พิเศษมาให้ก็คือเป็นเรื่องของ telememo นะฮะหรือว่า เราสามารถที่จะบันทึกเหมือนเราใช้โทรศัพท์มือถือสมัยก่อนนะฮะนึกภาพออกไหมว่า เราต้องการจะเมมเบอร์โทรศัพท์มือถือคนหนึ่งนะครับแล้วก็เขียนชื่อเนี่ยไอ้ตรงตัวเลขเนี่ยเราสามารถที่จะทำตำแหน่งได้ถึง 16 ตำแหน่งก็คือสมมติว่าเราจะเมมเบอร์มือถือ 10 หลักนะครับแล้วก็ตัวอักษรเนี่ยเราใส่เพิ่มไปอีก 6 หลักนะฮะมันก็จะเช่นเราก็จะเมมเบอร์ชื่อของคุณ A อย่างเงี้ย1 telememo นั่นคือ1 telememo ตัวนี้เนี่ยเขาให้ยัดได้ถึง 30 telememo นะครับก็คือเราไม่ต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เราอาจจะเขียนว่าห้องกิ๊กเราเนี่ยห้องหมายเลข 16 นะฮะห้องนี้นะครับอะไรเงี้ยคือเมมได้ทั้งหมดเนี่ย30 รายการหรือว่า 30 record นะครับ30 record อีกอย่างหนึ่งนอกจากประเด็นเรื่องของ telememo แล้วนะฮะอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือตัวนี้สามารถดูเวลาแบบ world time ได้ด้วยนะถ้าว่าคุณจะดูเวลาต่างประเทศได้เนี่ยหลายๆเมืองนะครับทั่วโลกเลยแต่ต้องบอกว่ามันไม่ได้ครอบคลุมขนาดทั้งโลกนะฮะแต่ว่าก็ถือว่าในประเทศที่จำเป็นที่คนไทยเราเดินทางไปบ่อยๆอ่ะ ยกตัวอย่างเช่นประเทศจีนนะฮะประเทศญี่ปุ่น ฝรั่งเศสอะไรประมาณนี้พวกนี้จะสามารถที่จะดูเวลาที่ต่างประเทศได้เลยนะครับแต่ว่าเราก็ต้องไปตั้งนะฮะตอนนี้ไม่ได้เป็นอัตโนมัตินะครับคือให้มาไม่ถึง 3,000 บาทจะเอาอัตโนมัติด้วยเนี่ยมันก็คงจะไม่ใช่นะ <laughs> เดี๋ยวรุ่นอื่นขายไม่ออกนะครับรุ่นอื่นขายไม่ออก โอ้สวยนะสวยนะดูหน้าปัดนะครับการดีไซน์ของเขาเนี่ยผมว่าดูแล้วมันแปลกตาดีนะครับกากบาทเป็นตัว X แบบนี้นะครับแล้วก็เดินด้วยสีแดงเนี่ยตัดกับดำเนี่ยโอ้โหโคตรเท่เลยดูดิ นะฮะแต่จุดที่รู้สึกว่ามันทำให้มันขัดหน่อยๆก็คือเรื่องของสายนะครับจะมีความหนืดแล้วก็แข็งพอสมควรเลยจริงสายหนังไม่น่าจะแข็งแต่ว่า อาจจะเป็นเหตุผลอื่นอันนี้ไม่แน่ใจอาจจะช่วยให้คงทนหรือเปล่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจ แล้วก็ตัวเรือนนะครับค่อนข้างมีความหนา หนามากนะครับหนามากนะถ้าเกิดว่าเป็นสายหนังเนี่ยส่วนใหญ่นาฬิกามันจะไม่หนาเพราะว่ามันจะพยายามทำให้มันมีน้ำหนักเบานะฮะแต่ตัวเนี้ยหนัก แล้วก็หนานะฮะอันนี้ถือว่าก็ไม่ใช่ข้อเสียอีกก็แล้วแต่ความชอบอีกตรงนี้นะแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่ามันหนักไปหน่อยแล้วก็มีความหนาไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะไปดูฟังก์ชันภายในกันนะครับวิธีกดฟังก์ชันภายในส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นนาฬิกาของทางค่าย Casio นะฮะปุ่มโหมดเนี่ยจะเป็นปุ่มซ้ายล่างคือปุ่มนี้จะเป็นปุ่มที่เราใช้งานบ่อยที่สุดนะครับเนี่ยมันจะอาจจะดูยากหน่อยเนาะเพราะว่ามันสะท้อนแสงนะฮะเนี่ยสังเกตดูว่าตรงนี้เนี่ยจะเป็นวินาทีนะฮะตรงนี้จะเป็นเวลาแบบดิจิตอลนะครับ เนี่ยซึ่งทั้ง2อย่างเนี่ยจะตรงกันนะเวลาดิจิตอลแล้วก็ตัวเข็มแบบอนาล็อกเนี่ยจะตรงกันนะครับเนี่ยนี่คือฟังก์ชัน Telememo ฮะเราสามารถที่จะเข้าใช้งานฟังก์ชันนี้โดยการกดปุ่มซ้ายบนแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้2ปุ่มด้านขวาเนี่ยเมมอะไรก็ได้ที่เราต้องการจะเมมเข้าไปเป็นตัวเลขแล้วก็ตัวอักษรได้ทั้งหมดเนี่ย6หลักตัวเลขได้16หลักนะฮะ เนี่ยปั๊บ Telememo นะครับ World Time นะครับนี่คือต่างประเทศเห็นไหมสามารถดูเวลาของเมืองลอนดอนได้นะครับ แล้วก็ฟังก์ชัน snooze นะฮะแล้วก็ timer ก็คือการตั้งเวลาแบบถอยหลังได้นะครับสมมุติเราต้องการที่จะให้เตือนอีก15นาทีนะเราก็ตั้งไว้ว่าอีก15นาทีให้มีเสียงเตือน นะครับ แล้วก็จับเวลานะครับปุ่มตรงฟังก์ชันจับเวลาเนี่ยอาจจะดูยากนิดนึงเพราะว่าตัวเลขที่ให้มาเนี่ยช่องที่ให้มาเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่มากนะฮะมันค่อนข้างเล็กนะแต่ว่าก็มีมาให้นะครับ แล้วก็ handset ครับตัวนี้หรือว่าเราสามารถที่จะในกรณีที่เราเซตเวลาและเข็มมันไม่ได้วิ่งเองหรือว่ามันไม่ตรงอะไรต่างๆกันแล้วแต่เนี่ยฟังก์ชัน handset เนี่ยคือเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เซตเข็มโดยเฉพาะนะครับ แล้วก็กลับสู่หน้าแรกนะครับเราจะเห็นได้ว่าฟังก์ชันเนี่ยใกล้เคียงกับ G-Shock มากๆนะฮะเพียงแต่ว่าเพิ่มตัวของ Telememo มาก็คือสามารถที่จะเมมอะไรก็ได้ที่เราต้องการลงไป30 record นั่นเองนะครับแล้วก็วัสดุนิดนึงนะครับที่เคลือบด้วยตัวอลูมิเนียมนะครับส่วนเรื่องของระดับการกันน้ำ100 เมตรตัวนี้ยังมีมาให้ถือว่าโอเคละเพียงพอต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันถ้าไม่พอผมก็ไม่รู้จะ ว่ายังไงแล้วอันนั้นถ้าเกินจาก100 เมตรเนี่ยคงต้องขยับไป G-Shock หรือไปเป็นนาฬิกาพวก ดำน้ำอะไรต่างๆแล้วนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูแบบเต็มๆนะความสวยงามของเขานะครับเนี่ยถ้าใครเน้นความสวยงามอันนี้เต็ม10นะครับเต็ม10แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบใส่นาฬิกาที่มีน้ำหนักหรือว่าไม่ชอบสายหนังเนี่ยอันนี้อาจจะไม่แนะนำนะครับเพราะนั้นก็อยู่ที่ความชอบแล้วก็ตังในกระเป๋าอีกเป็นสำคัญนะฮะแล้วแต่ดุลยพินิจเลยนะครับส่วนตัวขนาดหน้าปัดแล้วก็ตัวน้ำหนักนะครับขนาดหน้าปัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 46.6 มิลลิเมตรก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับจากตัวขอบเลยนะถึงขอบ 46.6 มิลลิเมตรถือว่าเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างมีหน้าปัดใหญ่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครข้อมือเล็กนะฮะคือ feel แบบข้อมือผู้หญิงอ่ะแบบข้อมือ 16 มิลลงไปเนี่ยอันเนี้ยไม่แนะนำละเพราะว่าผมคิดว่ามันน่าจะใส่แล้วมันไม่สวยอ่ะมันเกินข้อไปหน่อยส่วนน้ำหนักนะครับก็อยู่ที่ 93 กรัมยังไม่ทะลุ 100 กรัมเนี่ยตรงเนี้ยมีสายหนังคอยมาช่วยพยุงไว้นะฮะเพราะว่าปกติถ้าเป็นEdifice ทั่วไปเขาจะเน้นไปที่สายนักธุรกิจคนทำงานนะหนุ่มออฟฟิศอะไรประมาณเนี้ยเขาจะใส่สายเหล็กมาแต่เนี้ยเอาสายหนังมาพยุงไว้ไม่ให้ตัวน้ำหนักมันเกินไป100 กรัมแต่ว่าสำหรับผมก็รู้สึกว่ามันยังมีความหนักอยู่อาจจะเป็นเพราะว่าตัวเรือนมันมีความหนาด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณาข้อมูลกันดูว่าชอบไม่ชอบคุ้มไหมประมาณนี้เนี่ยฮะใช้งานได้10 ปีมีฟังก์ชันต่างๆที่ในชีวิตประจำวันควรจะมีมาให้ด้วยนะฮะสุดท้ายเดี๋ยวผมจะลองให้ดูไฟนะครับระบบของไฟแล้วก็พรายน้ำนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะลองขึ้นข้อให้ดูนะฮะ นี่คือตัวพรายน้ำนะครับ สังเกตว่าให้มาเยอะนะฮะ ให้มาเยอะคือมีทั้งปลายเข็มชั่วโมงนะฮะ ปลายเข็มนาที แล้วก็ตำแหน่งบอกเวลาต่างๆเนี่ย ก็ค่อนข้างมีความเขียวในระดับหนึ่ง ตอนนี้เนี่ยห้องเปิดไฟอยู่ตามปกตินะครับ ก็ถือว่าถ้านี่คือถ้าอยู่ในปกติก็เห็นแต่ไม่ได้ชัดมาก แต่ห้องเปิดไฟนะ แต่ถ้าอยู่ในที่มืดเลยเนี่ย อันนี้ชัดเจน ถือว่าชัดเจนแล้วก็ใหญ่ด้วย ให้มาดีนะฮะ อันนี้ชัดเจน โอเค สวยงามนะครับ ทีนี้เราจะไปดูระบบไฟกันนิดนึง มีไฟปะเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่ได้กดดูเนาะ อันนี้ต้องขออภัยด้วย ไม่น่าจะมีไฟนะ ไม่มีไฟนะครับโอเค ไม่มีไฟ ตัวนี้ไม่มีไฟ แต่ว่ามีพรายน้ำมาให้ที่ค่อนข้างชัดเจน อันนี้ก็แลกกันก็แล้วแต่ว่า เราจะชอบไหมนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะลองขึ้นบนข้อมือให้ดูนะครับ ผมใส่ข้อมือด้านซ้ายนะ นี่ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ ของผมเนี่ยข้อมือจะค่อนข้าง ใหญ่กว่าผู้หญิงหน่อยอะนะฮะ ก็ถือว่ายังพอใส่ได้นะครับ แต่ไม่ได้เป็นคนแขนใหญ่เหมือนผู้ชาย ไม่ได้เป็นคนแขนใหญ่มากๆอะนะฮะ เนี่ยดูดิ ไม่ได้เป็นคนแขนใหญ่เหมือนผู้ชาย ไม่ได้เป็นคนแขนใหญ่มาก นี่นะครับ เนาะ ก็ถือว่าใส่แล้วก็ไม่ได้ดูเทอะทะนะ ถึงแม้ว่าตัวหน้าปัดจะใหญ่ก็ตามเนี่ย ไม่ได้ดูเทอะทะ อาจจะรู้สึกว่าหนักข้อมือหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร ผมคิดว่าถ้าเกิดว่าจ่ายตังค์แบบประมาณ 3,000 เนี่ย แล้วก็ได้นาฬิการุ่นนี้ไปใส่อะซื้อได้ นะครับ ก็ลองพิจารณากันดู ผมพยายามพูดเร็วหน่อยคลิปนี้ เพราะว่าจะเห็นว่าฟังก์ชันแล้วก็ วัสดุต่างๆของเขาเนี่ยไม่เหมือนรุ่นอื่นๆ ปาเข้าไป 15 นาทีละ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ กับเจ้า Edifice EFV 100L นะฮะ -1A นะครับ ใช้ตัวเครื่อง 5479 นะฮะ อยากชมคลิปไหนนะครับ อยากชมรุ่นไหน คอมเมนต์คุยกันได้ แล้วก็ข้อมูลตรงไหนที่มันตกหล่นนะครับ หรือว่าผมพูดผิดไม่ถูกต้องสามารถคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปนี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ